เสน่ห์รสไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาพร้อมๆกับตำรับตำราอาหารอร่อยอร่อยนะครับ มีตำรับบางตำรับที่ไม่ได้อร่อยอย่างเดียวสวยงามด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มีหลากหลายตำรับทีเดียวที่พิถีพิถันละเอียดละออมากๆ จนกระทั่งเราต้องแอบนึกนะครับว่าเอ๊ะเอาเวลาที่ไหนมาคิด ยังไม่ต้องไปถึงทำนะ เอาแค่เวลาคิดก่อนว่ามันต้องผ่านการคิดมาเยอะมากกว่าจะได้ความละเอียดละออขนาดนี้
เออ
แล้วช่วงทำเนี่ยก็ยังต้องผ่านกว่าจะการเวลาจะมาถึงตอนนี้ต้องผ่านการพยายามหาผู้คนที่จะมาสืบทอดตัวฝีไม้ลายมือแบบนี้อีกเยอะแค่ไหนเยอะขนาดไหน สมัยก่อนก็ไม่ได้มีโรงเรียนสอนซะด้วยนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เขาใช้วิธีกันอยู่ว่า ใครที่ตั้งใจใฝ่รู้ต้องเข้าไปมอบตัวเป็นเป็นศิษย์นะฮะแล้วก็
เป็นศิษย์ เข้าไปเป็นลูกมือ
ใช่ไปเป็นลูกมือก่อนนะครับเขาเขาถึงได้บอกว่ามีคำว่าครูพักลักจำคือเขาไม่มาลุกมาบอกเราว่าเธอต้องหั่นไอ้นี่อย่างนั้นอย่างนี้เขาจะสั่งเลยว่าไปหั่นไอ้นี่มาอันนี้เหรออย่าไปไปทำให้ละเอียดกว่านี้ <laughs> อะไรต่างๆซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวคนทำเองเนี่ยต้องฝึกฝนต้องรู้
เออใช่
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆด้วยว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าหั่นแบบนี้มันหยาบจะทำยังไงให้มันละเอียดอ๋อต้องเปลี่ยนมีด
อืม
มีดหนาไม่ได้ต้องมีดบาง
อืม
แล้วมีดบางต้องคมก็ต้องไปรู้วิธีลับมีดคือองค์ประกอบอะไรต่างๆแวดล้อมทั้งหลายมันต้องถูกฝึกฝนถูกเรียนรู้แล้วมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองถึงจะจำ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าไม่ได้ลงมือทำเองมันไม่จำนะ
รวมถึงเรื่องของวิธีการหั่นผักบางชนิด
ครับ
นะคะ อย่างเช่นเอ่อเอาแค่แตงกวา
ครับ
นะคะ แตงกวาปกติเนี่ยเวลาเราหั่นสำหรับทำอาจารย์มันก็ความบางระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
แตงกวาที่ใช้สำหรับจัดจานก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
แตงกวาที่ใช้สำหรับผัดก็อีกแบบหนึ่ง แตงกวาที่ใช้สำหรับยำก็ต้องหั่นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ฮะ จริงครับ
บอกอะไรเนี่ย
<laughs> มันมีทั้งหั่นทั้งลูกเป็นบางมันมีทั้งหั่นหั่นผ่าตามยาว
ใช่
แล้วหรือมันจะมีทั้งหั่นให้เป็นกึ่งเต๋าคือมันไม่ได้เป็นเต๋าสี่เหลี่ยมอ่ะมันเป็นเต๋าหกเหลี่ยมไง
ใช่ อ่าฮะฮะเถาหกเหลี่ยมมาโอ้
เออก็ แหมช่างมีวิธีการคิดแต่ว่าพอถึงเวลาทำออกมาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเนื้อสัมผัสที่แตกต่างมันให้รสชาติที่แตกต่างด้วย
เยอะมาก แตกต่างจริงๆค่ะ
เพราะว่าเนื้อสัมผัสของเล็กๆบางๆเนี่ยกับเนื้อสัมผัสแบบหกเหลี่ยมเนี่ย
อืม
เวลามันสัมผัสกับตัวเครื่องปรุงรสต่างๆหรือสัมผัสกับความร้อนอะไรเนี่ยมันทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำความกรุบกรอบแตกต่างกันจริงๆฮะไม่น่าไม่น่าเชื่อ
แตกต่างกันเลยนะคะถ้าบางๆนี่มันอาจจะมันกลายเป็นว่า
เละๆ
เละ เละเกินบางอันนี้ต้อง
<laughs> ใช่ครับ
อ่า หั่นเป็นใหญ่ๆมันจะได้มีความกรุบกรอบและมีเนื้อสัมผัสของรสชาติเพียงแค่นี้
ใช่ฮะ เพราะว่ามันจะไปโดนความร้อน
อืม
แต่ถ้าหากว่าบางๆเนี่ยมันไม่โดนความร้อน
อืม
มันไปอยู่ในความเย็นเพราะไปอยู่ในน้ำจิ้ม
ใช่
แบบนี้ทั้งทั้งหลายเหล่านี้เป็นรายละเอียดต่างๆที่ต้องลองต้องทำต้องต้องเคยผิดเคยพลาดมาแล้วถึงจะจำ
อืม ใช่ค่ะ
ได้อันนี้แค่แตงกวาอย่างเดียวนะยังมีอีก
โอ้โฮสารพัดอย่างเลย
หลากหลาย ใช่โดยช่วงที่ถ้าเกิดไปเป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆด้วยนะครับโอ้โหเสียทีเนี่ยมึนเลย
เออ
<laughs> เพราะมันแพง
ต้องดูเส้นต้องดูเส้น
เออ ใช่
เอ่อลายลายในเส้นเนื้อต้องหั่นยังไงเออ
หั่นอ่าหั่นขวางหั่นตามอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งถ้าเป็นคนรักการปรุงอาหารจะสนุกถ้าหากว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้รักการปรุงอาหารเนี่ยคุณก็เรียนรู้ได้เพื่อที่ว่าเวลาไปรับประทานคุณจะได้รู้ว่าไอ้ตอนเนี้ยที่มันกินเข้าไปแล้วมันหืมเหนียวหนึบทึงไม่ออกเนี่ยเป็นเพราะมันตามแนวต้านแนวอะไรของมันยังไงนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้ครับเรื่องเป็นรายละเอียดที่ในกรณีเป็นคนทำอาหารก็ควรรู้หรือถ้าหากว่าเป็นนักชิมก็ควรจะรู้นะครับแล้วในกรณีของตัวรายการเราเองเนี่ยคุณผู้ฟังก็จะได้รับรู้มากขึ้นเรื่อยๆจากการพูดคุยกันของเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกฉันรู้แล้วทั้งนั้นแหละเรื่องที่เธอสองคนคุยกันเนี่ยฉันรู้นะ
อื
นั่นก็ถือเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีนะฮะเพราะถ้าหากว่ามีข้อโต้แย้งใดๆเนี่ยก็สามารถจะติดต่อสื่อสารกันได้
ม ใช่ค่ะ ได้เลย
วันก่อนนี้ที่บอกเมนูนั้นเมนูนี้เนี่ยที่บ้านก็ทำแต่ไม่ทำอย่างนี้นะ
อือฮึ
ซึ่ง ไม่มีผิดไม่มีถูกเราพูดกันอยู่ตลอดเลยนะครับเรื่องของการงานศิลปะคือคืออาหารเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานศิลปะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
งานศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมันขึ้นอยู่กับทั้งจินตนาการทั้งผลลัพธ์ที่ได้ทั้งตัวการตีความของ
อือฮึ
แต่ละคนนะครับแต่ละท้องที่แตกต่างกันทั้งสิ้นเลยสำหรับวันนี้นะครับตัวเมนูที่อาจารย์นำเสนอเราเนี่ยเป็นหนึ่งเมนูที่มีเสน่ห์มากๆสมชื่อเลยนะฮะเสน่ห์รสไทยมีเสน่ห์ทั้งรูปร่างหน้าตาเนื้อสัมผัสรสชาติและคุณประโยชน์ที่ได้
ค่ะ
นี่แหม
เออ
โปรยไว้ขนาดนี้ต้องให้อาจารย์เล่าให้ฟังแล้ววันนี้เมนูของเราชื่อว่า
วันนี้เราจะมาชวนทำสาคูค่ะ
สาคู
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่าอย่านึกถึงนะ
ผมอุตส่าห์บอกเอาไว้ซะหรูหรานั้นโน้นนี้ไปอาจารย์
อย่าเพิ่งนึกถึงว่าเป็นสาคูสาคูไส้หมู
อ่า
สาคูเปียกไม่ใช่นะคะ
ฮะ ครับ
เราจะมีเอาสาคูเนี่ยมาปรุงเป็นเมนูอาหาร
ครับ
ที่น่าสนใจเป็นลักษณะของเหมือนเป็นอาหารคาว
ครับ
หรือจะเป็นอาหารว่างก็ได้
อืมครับ
นะคะ เราจะเรียกเมนูนี้ว่าซุปสาคู
ซุปซุปแบบไหนฮะซุปแบบอีสานหรือว่าหรือว่าซุปแบบฝรั่งฮะ
ซุปแบบฝรั่งค่ะ
อ๋อนึกว่าซุปสาคูแบบซุปหน่อไม้อย่างนี้ไม่ใช่
<laughs> ไม่ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็น ซุปแบบฝรั่งก็หมายความว่าตักซดได้นะครับ แล้วก็มีทั้งรสชาติมีทั้งคุณค่าทางโภชนาการ เพราะว่าพวกซุปแบบฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นน้ำเฉยๆเปลือยๆ มันต้องเป็นน้ำที่ถูกการปรุงรสมีใส่นั้นโน้นนี้เข้าไปอ่าใช่
ค่ะ ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์ลงไป ทำน้ำสต๊อกค่ะ
ใช่แบบนี้นะครับทำไมต้องเป็นซุปสาคูด้วยฮะอาจารย์
อ่า สืบเนื่อง
ครับ
จากเรื่องเล่านะคะ
นี่มีเรื่องเล่าแหละ
บอกว่า <coughs> อันที่หนึ่งเอาอันนี้ก่อน
ครับ
อันนี้จากกาเพชมเครื่องว่างของรัชกาลที่หกเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะ ท่านมีบันทึกไว้ว่าสาคูเม็ดใหญ่กลม แทนข้าวต้มสมทวิน รสยวนชวนให้กิน สิ้นทั้งหมดรสเหลือแหลม เป็นแปลว่าได้มีการเอาสาคูเม็ดใหญ่มาปรุงโดยใช้เม็ดสาคูแทนข้าว
อืมครับสาคูเม็ดใหญ่นี่หมายความว่าเป็นพันธุ์ของมันหรือยังไงฮะ
เป็นสาคูที่มีอยู่ที่
ไอ้เม็ดเล็กๆจิ๋วๆที่เรารู้จักกันนี่แหละฮะ
อ่ะใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้เขาก็จะมีการทำสองไซส์ไซส์อีกอย่างหนึ่งคือเป็นสาคูเม็ดโตซึ่งเท่ากับเหมือนกับตอนนี้เท่ากับเหมือนกับเม็ดเป็นเม็ดบุกอะเม็ดบุกที่เขาจะใช้ในเครื่องดื่ม
ครับ ครับ อ๋อครับ
เป็นเม็ดโต
ครับ
นิดหนึ่ง
ครับครับครับ
นะคะ ทีนี้ในบันทึกของรัชกาลที่หกเนี่ยท่านใช้สาคูเม็ดใหญ่
ครับ
นะคะ แต่ในบางตำรับก็เห็นว่าจะมีการใช้สาคูเม็ดเล็กก็ได้
ครับ
เพื่อเอาการที่เอามาทำข้าวต้ม มีเรื่องเล่าถึงตอนช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้าก่อนที่พระองค์ท่านจะสวรรคต
ครับ
ก็เริ่มมีการเบื่ออาหาร
อืม
แล้วก็ต้องรับประทานอาหารที่เป็นของนิ่ม
ของเหลว
ของเหลวที่จะได้รับประทานได้
กลืนง่ายๆครับ
ค่ะ ก็บรรดาห้องเครื่องก็เตรียมอาหารแต่ละอย่างขึ้นไปขึ้นเครื่องเสวย ก็ทุกอย่างก็ไม่มีการพร่องเวลากลับมา
อืม ครับ
ก็สงสัยว่าจะทำยังไง ก็มีครั้งหนึ่งว่ามีซุปเนี่ยยุบลง คือน้ำซุปตัวอื่นเป็นเหมือนแบบต้มจืดธรรมดา
ครับ
แล้วก็น้ำเนี่ยยุบลงไปบ้าง
ครับ
ก็คิดว่าเราน่าที่จะหาอะไรที่จะปรุงไปในน้ำซุปเนี่ยเพื่อให้พระองค์ท่านเนี่ยได้
อืม ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับอาใช่ไม่ได้จะซดแต่น้ำอย่างเดียว
ได้เกิดอ่าค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลยเอามาทำเป็นข้าวต้มสาคูทำเป็นแบบซุปสาคู
ครับ
คือลักษณะก็คือเหมือนกับการปรุงข้าวต้ม
ครับ
ทั่วไป
ครับ
ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยทรงโปรดข้าวต้มที่มีการปรุงข้าวต้มสามกษัตริย์
ครับ
ในครั้งที่พระองค์เสด็จประพาสต้นไปทางท่าฉลอม
ครับ
นะคะ ก็มีข้าวต้มพวกนี้อ่าก็เอาเลียนแบบตรงนั้นเนี่ย แต่เราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์เข้าไปให้เยอะแบบนั้นนะคะ
ครับ
ให้เอาเนื้อสัตว์เนี่ยมาอ่า เอาปลาเอาส่วนที่นิ่มที่สุด แล้วก็มาปรุง
อืม
แล้วก็จากข้าวก็เปลี่ยนเป็นใช้เม็ดสาคู
ครับ
แทนข้าวเพราะว่ามันจะนิ่มๆลื่นๆถ้าลองนึกถึงลักษณะของเม็ดสาคู
ครับ อา ครับ
พอตักไปเนี่ยมันถ้าเป็นข้าวต้มเนี่ยเราอาจสามารถจะเขี่ยเขี่ยข้าวออกเอาแต่น้ำสดได้
ครับ
นะคะ แต่ถ้าเป็นสาคูปั๊บเนี่ยตักเนี่ยมันเขี่ยยากเพราะมันลื่นๆ
มันเป็นแพ ใช่ครับ
มันลื่นๆ มันพร้อมที่จะเข้าปากไปได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้พระองค์ท่านได้ได้เสวย
อืม
ส่วนที่เป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตบ้าง จะได้มีพละกำลัง
ครับ
นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการต้มซุปสาคู
ให้เป็น
ตำรับที่หนึ่ง
ข้าวต้ม
ให้เป็นข้าวต้ม
ทีนี้ที่บอกว่ามีเนื้อสัตว์อยู่บ้างเล็กน้อยเนี่ย แล้วเขานิยมเนื้อสัตว์อะไรครับตอนนั้น
อ่าก็เป็น เนื้อหมูเนื้อไก่หรือปลาก็ได้นะคะ
น่าจะเป็นปลา อ๋อหมู อ๋อ แต่ว่าเอา เลือกเอาที่นุ่มๆแล้วก็ที่ชิ้นเล็ก
เอาที่นุ่มๆ เพราะว่า
ๆ นะครับเวลาที่ตักพลัดเข้าไปอยู่ในช้อนด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้กลืนได้ง่าย ๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามต้มน้ำซุปที่เป็นซุปของกระดูกซุปของที่ให้คุณค่าทางโภชนาการด้วย
ครับ อืม ไม่ใช่เป็นน้ำเปล่าเฉย ๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนการ เอ่อ ปรุงรสชาติก็น่าจะเป็นรสเค็มแบบข้าวต้ม
ข้าวต้มค่ะ เหมือนข้าวพูดง่ายๆคือนึกถึงภาพข้าวต้ม
ครับ
ถ้าสมมุติคุณผู้ฟังอยากจะทดลองทำก็ท่านก็ทำข้าวต้มเลยค่ะข้าวต้มหมูข้าวต้มกุ้งข้าวต้มปลาก็แล้วแต่ท่าน
ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนข้าว
ครับ จากข้าวเป็นสาคู
เป็นสาคูเท่านั้นเอง โดยที่ท่านต้องต้มสาคูต้มสาคูให้สุกก่อนนะคะ
เท่านั้น ครับ
แล้วค่อยเอามาปรุงรสเป็นข้าวต้ม
ทีนี้ตัวสาคูเนี่ย มันจะเป็นสาคูแป้งดี หรือว่าสาคูต้นดีครับอาจารย์
ในกรณีนี้ ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เรานิยมรับประทานสาคูต้นกัน
ครับ
มันนั้นใช้ได้ทั้งสาคูแป้งและสาคูต้น
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นเราพอมองปั๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกเหมือนว่าถ้าเป็นสาคูแป้งธรรมดาเนี่ยมันเหมือนกินกินข้าวต้มขาว
อา ใช่
ถ้าเป็นสาคูต้นเหมือนจะกินข้าวกล้องอืมข้าวต้มข้าวกล้องอะไรเงี้ย
ครับ อา เพราะ เพราะมันก็จะต่างกันแค่สีนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเนื้อสัมผัสอะไรต่าง ๆเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ
ใกล้เคียงกันค่ะ
อันนี้คือตัว เอ่อ ซุปสาคูที่ทำเป็นข้าวต้มสาคู
ใช่ค่ะ
นะครับอาจารย์บอกว่ามีอีกแบบหนึ่งด้วย
วิธีอีกแบบหนึ่งเนี่ยคือเขียนเลยนะคะว่าเป็นซุปสาคูทำมาจากสาคูเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
อันนี้อยู่ในหนังสือ ตำรากับข้าวในวังของหม่อมหลวงเนื่องนิรรัตน์
ครับ
ท่านบันทึกไว้เลยว่าเป็นลักษณะของการทำซุปสาคูที่จะเอาสาคูเนี่ยมาทำให้เหมือนกับเป็นไข่นกกระทา
หือ
แล้วก็ต้มน้ำซุปเหมือนกับเป็นเนี่ยค่ะเพียงแต่ว่าสร้างสาคูคืออย่างนี้นะคะตอนที่สมัยรัชกาลที่ห้าเสวยเนี่ย เราสันนิษฐานกันว่าสาคูที่ใช้เป็นสาคูเม็ดเล็ก
ครับ
เพื่อที่จะได้สะดวกแล้วก็จะไม่ติดคอแล้วก็เม็ดเล็กแต่ในบันทึกของ
ครับ
กราบเหชมเครื่องว่างของรัชกาลที่หกเป็นสาคูเม็ดใหญ่ท่านเขียนว่าเป็นสาคูเม็ดใหญ่กลม
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็น่าที่จะเป็นตัวเม็ดสาคูที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้ น่าจะเป็นเรื่องของความชาญฉลาดหรือการ create เพื่อให้เห็นภาพของสาคูที่แปลกไปจากเดิมนะคะจากสาคูเม็ดใหญ่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีรสชาติอะไร
อืม ครับ ครับ
ก็แปลงให้สาคูมันมีรสชาติด้วยการทำสาคูให้เหมือนกับเป็นไข่นกกระทา
อืม แต่ทีนี้ลักษณะของไข่นกกระทามันคงจะไม่ใช่แค่กลมๆรีๆเหมือนรูปทรงไข่อย่างเดียวสิครับ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นยังไงความเป็นสาคูความเป็นแป้งอ่ะมันก็ยังชัดเจนอยู่ มันก็เป็นแค่ของนุ่มๆกลมๆเท่านั้น
ค่ะ ในเมื่อเราเรานึกว่ามันเป็นไข่นกกระทาใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะต้องมีไข่แดง
อุ้ย
เออ ต้องมีไข่แดงด้วย เพราะนั้นหน้าตามันจะสมมุติว่าถ้าเราผ่าออกมาปั๊บ
<laughs> ครับ ครับ
มันก็จะต้องมีสาคู แล้วก็มี มี มีไข่ขาว มีไข่แดงให้เหมือนไข่นกกระทา
อ่า อ่า ครับ
ใช่ไหมคะ ก็มีการนั่งปั้น อ่า สาคู แล้วก็ใส่ไส้ด้วยไข่เค็มดิบ
ไข่เค็มดิบที่เป็นส่วนไข่แดง
ไข่แดง
อ๋ออาจารย์เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าตัวไข่เค็มดิบเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าแยกเอาไข่ขาวไปเพื่อไปเตรียมทำอะไรก็ตามเนี่ย ตัวไข่แดงเองของไข่เค็มดิบๆก็กินแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันสามารถฉีกเป็นชิ้นๆได้
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ
เอาไข่เค็มดิบเนี่ยออกมาเอาแต่ไข่แดงนะคะ
ฉีก ฮะ ครับ
แล้วก็มาหั่น แล้วก็พยายามขึ้นรูปให้มันเป็นปั้นให้มันเป็นลูกกลมๆ
ครับ
เหมือนเป็นไข่แดงจริงๆนะคะ
ครับ ฮะ
แล้วก็เอาสาคูเม็ดเล็กที่เป็นสาคูแป้ง
ครับ
มาล้างน้ำ
ครับ
ต้องเรียกว่าให้มาผ่านน้ำ
ครับ
เพื่อให้มันมีความชื้น
ครับ
แล้วก็ช้อนขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ต้องนวดให้เหนียว
อืม ให้มันเป็นแป้งจริงๆละคราวนี้
นวด ค่ะ ให้เหมือนกับเป็นแป้งเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาปั้น
ครับ
เอามาปั้นเป็นลูกกลมๆ
แผ่
แล้วก็แผ่ให้แบนแล้วก็เอาไข่เค็มเนี่ยยัดไส้
ฮะ ครับ ใส่เข้าไปตรงกลาง อ่า
ค่ะ แล้วก็เอาเม็ดสาคูเนี่ยหุ้มให้มิด แล้วก็ขึ้นรูปให้เหมือนไข่
ก็ ให้นึกถึงสาคูไส้หมูนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคราวนี้เป็นสามสาคูไส้ไข่แดงเค็มแล้วแทนที่จะปั้นกลมก็ปั้นให้มันรีซะหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะครับ
อ่ะแต่ต่างกันตรงที่ว่า อ่า สาคูเนี่ยจะต้องปั้นให้แน่น มิฉะนั้นลงน้ำจะแตก
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือทำออกมาเพื่อให้มันออกมาเป็นหน้าตาแบบไข่นกกระทาแล้วที่บอกว่าลงน้ำคือต้องเอาลงไปต้ม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราทำเป็นซุปไงคะเพราะนั้นมันก็เหมือนกับชิ้นส่วนหนึ่งของในน้ำซุป
ครับ ครับ แล้วตัวน้ำซุปเองต้องมาปรุงแต่งกันยังไงครับอาจารย์
ตัวน้ำซุปเนี่ยนะคะ ท่านจะใช้น้ำต้มซี่โครงไก่
ครับ
นะคะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ฉีก
อืม
ใส่แฮม
ครับ
หั่น ใส่ไส้กรอกหั่นนะคะ
ครับ
ใส่ลงไปในน้ำซุป แล้วก็เหมือนซุปฝรั่งเลยค่ะ
ฝรั่งมากฮะ
ใส่แครอท ใส่มันฝรั่ง
อืม
ใส่หัวผักกาด
ครับ
นะคะ ทุกอย่างก็หั่นเป็นชิ้นเล็ก
ครับ
นะคะ
ครับ เพื่อที่ว่าเวลาตักมาใส่หนึ่งถ้วยแล้วพวกนั้นจะได้อยู่ได้ครบแล้วก็สามารถจะตักกินกันได้ค่อนข้างง่ายเพราะพวกนี้เหมือนกับว่าพอเป็นซุปแบบนี้แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างใช้เวลาในการต้มในการเคี่ยวนานสักหน่อยหนึ่งนะให้มันให้มันนุ่ม
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า ผักอะไรทั้งหลายเราต้องต้มให้ให้สุกให้นุ่มนะคะแต่เป็นน้ำซุปจากซี่โครงไก่
ครับครับ
คืออันนี้เราจะแยกเมื่อกี้ที่เราทำสาคูไว้ เราก็เอามาลวกน้ำให้สุก
ครับ
แล้วก็ช็อกด้วยน้ำเย็น
ครับ
เอาไว้ให้มันคงรูปเอาไว้
อืมครับ
นะพอเสร็จพอมันสุกแล้วมันเหนียวแน่ มันก็เกาะอยู่เป็น เป็น เป็นลูกๆนะคะ
ครับ
เวลารับประทานก็คือเอาสาคูเนี่ยใส่ชาม
ครับ
แล้วก็ตักน้ำซุปร้อนๆราดลงไป
ครับ แล้วก็พวกผักทั้งหลายที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็
ก็เข้าไปด้วยค่ะ
เลือกตักใส่เข้ามาด้วยนะครับเวลาที่ไปรับประทานก็จะได้ได้ครบได้คุณค่าทางโภชนาการผมว่าเนี้ยน่าจะได้มากกว่าข้าวต้มสาคู
อ่า ใช่ค่ะ
ฮะเพราะว่าข้าวต้มสาคูเนี่ยมันก็จะดูเป็นเฉพาะแค่ตัวสาคูที่ทำเหมือนกับข้าวต้มเปล่า
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็เนื้อสัตว์อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดถ้าถ้าไม่ไม่ไม่อยากกินมันเขี่ยได้ไง <laughs> แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าถูกต้มรวมกันเข้าไปแบบนี้มีคำถามหนึ่งฮะอาจารย์อันนี้นอกเรื่องไปจากตัวตัวนี้คือไม่นอกมากเท่าไหร่ฮะอาจารย์พูดถึงว่าน้ำสต๊อกเนี่ยเป็นโครงไก่มันมีความต่างกันยังไงครับระหว่างน้ำสต๊อกโครงไก่กับน้ำสต๊อกกระดูกหมูอาจารย์
อันที่หนึ่งคือรสชาติ
ครับ
รสชาติจะต่างกัน ความหวานจากน้ำสต๊อกของกระดูกหมูเนี่ย มันจะเป็นคนความหวานอีกแบบแบบหนึ่ง
ครับ
ถ้าซี่โครงไก่ก็เป็นความหวานอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
ทีนี้สมมุติว่าในเมนูที่เราจะปรุงเนี่ย เราจะใช้เนื้อไก่เป็นหลัก เราก็จะนิยมใช้น้ำสต๊อกไก่
ไก่อ่าครับ
ซี่โครงไก่ อ่า อ่า แต่ถ้าถามว่าเราไม่ได้มีการเตรียมซี่โครงไก่ไว้ เรามีน้ำสต๊อกหมูที่มีอยู่เนี่ย
ครับ
ได้ไหม
ครับ
ได้
อืม
ได้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่มันก็จะกลายเป็นสองกลิ่น กลิ่นของหมูบวกกลิ่นของไก่
อ๋อ
เพราะเราใช้เนื้อไก่ด้วย
ครับ
นะคะ เราก็อาจจะเพิ่มหมูสับ
อืม
หรืออะไรลงไป
ฮะ
ผสมเพิ่ม เหมือนเราจะทำเรามีน้ำสต๊อกไก่
ครับ ครับ
นะคะ แต่ไม่มีไก่
ครับ
เราก็เอาหมูเนี่ยหมูสับมาใส่นะคะ
อาครับ
หรืออาจจะมีเนื้อไก่ฉีก
อืม
ผสมมาไม่ ไม่ ไม่ผิด
เพราะว่าทั้งหมูทั้งไก่เนี่ยมันน่าจะไปในทิศทางเดียวกันได้
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้แบบว่ามีคาวจัดเหมือน
อย่างอื่นค่ะ
เนื้อสัตว์อื่นๆนะครับอ๋อแล้วเอ่อความคาวของสต๊อกหมูกับสต๊อกไก่เนี่ยก็มีความแตกต่างเล็กน้อย
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่มากสักเท่าไหร่อืม
เออ จริงๆก็ เอ่อ ถ้าเราทำดีๆเนี่ย มันแทบจะไม่มีกลิ่นคาวเลย
ครับเดี๋ยวนี้เขาเขามีขายเป็นน้ำสต๊อกที่สำเร็จรูปเลยพวกนั้นใช้ได้ไหมอาจารย์
นะคะ ก็ใช้ได้แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาทำสำเร็จรูปขึ้นมาเนี่ยเขาใช้เครื่องปรุงอื่นที่เป็นส่วนเสริมมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นเขาอาจจะตุ๋นน้ำสต๊อกเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะเติมด้วยผงปรุงรสเติมผงชูรส
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
เพื่อให้มันมีความรสชาติมันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
ครับ ผมได้ยินมาว่าในบางยี่ห้อเนี่ยเขาทำมาเป็นน้ำสต๊อกแบบเข้มข้น แล้วถ้าเกิดจะใช้เนี่ยต้องมาผสมน้ำอีกเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็ต้องลองดูดีๆว่ามันจะคุณลักษณะมันเป็นแบบไหนยังไง
เติมน้ำค่ะ
แล้วอะไรถึงจะเหมาะกับของเรา ที่เราเลือกซุปสาคูมาฝากกันเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นแล้วใช่ไหมอาจารย์
ไม่เคยเห็นค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีคนทำแล้วในปัจจุบันนี้ไอ้ตัวซุปสาคูที่มันเป็นเอาสาคูเนี่ยมายัดไส้ไข่เค็มเนี่ย
เออ
นะคะเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาใช้กระบวนการ
ผมว่า ครับ ครับ
อันนี้เคยทดลองทำ
ครับ
นะคะแต่แต่ว่าไม่สำเร็จกับการเอาไปต้ม
อืม
ก็เลยใช้วิธีการเอาไปนึ่งเหมือนสาคู
อ๋อ ครับ
ก็เอาลงลังถึงนึ่ง
ครับ
นึ่งเพื่อให้สาคูมันสุก
ครับ
ก็สามารถที่เอามาใช้ได้พอสุกพอสุกขึ้นมาปั๊บก็หย่อนลงไปในน้ำเย็นเลย
อืม เหมือนกันอืม
เหมือนเหมือนกันค่ะเพื่อไม่ให้มันมาติดกันแล้วมันก็จะคงรูปอยู่แบบนั้น
ครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณผู้ฟังทดลองทำแบบต้มลวกได้ก็ก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคิดว่ามันบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเม็ดสาคูที่เราได้มาเนี่ยเก่า
ฮะ ครับ
พอเก่าปั๊บเนี่ยพอนวดไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดกันเป็นก้อน
อืม
ถ้าเป็นสาคูใหม่เนี่ยมันติดได้ง่ายแล้วก็เราสามารถที่จะไปลวกน้ำได้
ครับ ครับ
เคยได้สาคูล็อตหนึ่งมาลวกน้ำได้
ครับ
พออีกล็อตหนึ่งมาลวกไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยเปลี่ยนวิธีการเป็นเอาไปนึ่งแทน
ไปนึ่ง ซึ่งนึ่งอาจจะใช้เวลาเยอะมากขึ้นอีกสักหน่อยนึง แต่ว่ามันได้ผลแน่นอน
ใช่ค่ะคือมันไม่แตกมันไม่ได้โดนน้ำ
เพราะว่า อ่า เพราะพอไปนึ่งปุ๊บเนี่ยมันคาที่อยู่แล้วมันก็สุกด้วยไอน้ำ มันยังไงมันก็ไม่แตก
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไปลงน้ำเดือดเนี่ยมันเต้นไปเต้นมาตามไอน้ำ
ค่ะ
<laughs> มันก็มีโอกาสจะแตกได้ได้มากขึ้น
ค่ะ
อ้าวละครับ ลองทำดูผมว่าน่าสนใจตัวซุปสาคูที่ว่า แล้วก็เราได้รู้แล้วล่ะว่าในสังคมที่เรามีผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการช่วยเรื่องของการกลืนเรื่องของอาหารอ่อนๆนิ่มๆเนี่ยใช้ซุปสาคูนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็น่าจะดีนะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับ อ้าว หมดเวลาแล้วนะครับ สำหรับพัฒนาอาชีพเสน่ห์รสไทยกับซุปสาคูแล้วเมนูหน้าเป็นอะไรติดตามกันนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตาม